สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับช่วงเย็นของวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นของขนาดขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นล้อของสปาโก้นะครับเป็นล้อขอบ สิบสี่ แต่เป็นล้อแท้นะตีตาผลิตในญี่ปุ่น Made in Japan นะครับล้อตัวนี้นะครับขอบ สิบสี่ เดี๋ยวผมลองยกให้ดูน้ำหนักก็มันไม่ได้ถึงกระเบาเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ล้อฟอสนะครับแต่มันเป็นล้อแท้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับอ่าที่ผมบอกเลยนะครับ Made in Japan นะครับล้อตัวนี้ผลิตในญี่ปุ่น นะครับเป็นขนาดขอบ สิบสี่ นะครับกว้าง หก นิ้วนะครับ offset อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ offset สี่สิบ นะ นะครับก็ถือว่าหายากนะถ้าเกิดว่าถามผมว่าล้อตัวนี้นี่ได้มาไงอ่ะนี่ นะครับที่ขอบล้อเขียนเลยนะครับ Racing Sparco นะครับคือเป็นล้อของ Sparco ถ้าเกิดแบรนด์นี้เราส่วนใหญ่ก็จะรู้จักใน แบรนด์ที่ขายพวงมาลัยเบาะอะไรพวกนี้นะครับมีล้อด้วยนะนะครับตัวนี้เป็นสเปคสี่รูนะครับมาตรฐานนะครับทั้งหนึ่งร้อยและหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับคุณเอาไปใส่กับพวกรถเล็กๆได้มิลาดและถาดพวกนี้ที่เป็นล้อกระทะมาเปลี่ยนล้อแท้เอาตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมานะ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ